เอาละครับ คือขั้นแรกเทคนิคการฟังเสียงคือ ฟังเสียงแบบไม่มองคู่ต่อสู้ นั่นคือก้มต่ำ รอนะครับ รอให้เขาขยับเปลี่ยนจุด หรือเราเปลี่ยนจุดก็ได้ โดยที่แบบหน้าจอเราไม่เห็นเขา แต่เราจะฟังว่ามีใครขยับบ้าง นี่เสียงปืนมาจากทางนี้ เห็นไหม เงยไปก็จะเอเลย นะครับ จังหวะนี้หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา โดยที่ไม่เห็นนะครับ แสงก็ไม่ขึ้น คือเทคนิคการฟังเสียงครับ จะไปหาคนที่เขาขยับก่อน ดูนะครับ พอกันไป เห็นไหมครับ จะเอเลย เทคนิคการฟังเสียง ตอนนี้เราจะไม่ให้ เป๊ะ นะครับ เป๊ะ เนี่ย ฟังเสียงฮะ ไปฮะ อยากรู้ว่าเราฟังเสียงแม่นไม่แม่น จ๊ะเอ๋ เป็นไงฮะ ตัวนี้ตัวอักนะ เป็นไง เป๊ะ นี่จะ นี่ ตัว เป๊ะ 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 sniper ฮัก เอาอยู่ตรงนี้ เป็นไง เสียงรถ อยู่ตรงนี้ เป็นไง เสียงรถ เป็นไงฮะ คือก้มหัวฮะ นี่ครับ ถ้าเงยขึ้นมาแล้วเจอเป้าหมายแบบนี้ แปลว่าเราฟังเสียงเป็น อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการหัดฟังเสียง ถ้าอยากรู้ว่าเราฟังเสียงเป็นไหมก็ ให้ลองใช้วิธีนี้นะครับ มีคนอยู่ซ้าย นี่ไง เป๊ะ เจอ ก็เทคนิคการหัดยิง ก็เนี่ยครับ มาฝึกสไตล์นี้ เดี๋ยวก็ยิงได้ครับผม